คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงน้ำหูน้ำตาแตกลั่นฮอเลย
ครับพี่ ก็เป็น fan meet fan meet ครั้งแรกของผมครับ fan meet เดี่ยวครั้งแรกนะครับ ก็ซึ้งอ่ะมันซึ้งแล้วมันดีใจด้วยดีใจตั้งแต่ตอนต้นงานแต่เราก็เต็มที่ในทุกทุกๆเพลงจริงๆแล้วก็นี่ไงครับ คนมาเซอร์ไพรส์ผม
เออคนไหนนะ
เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยคุณธนภัทรนี่แหละครับ
อ๋อ
อ๋อ
อย่าไปมองคนอื่นครับ คุณนี่แหละครับ
เออ
เป็นคนมาเซอร์ไพรส์แล้วก็มีเสียงเล็ดลอดออกมา แอะ
แล้วรอดคือยังไง
แอะหนึ่งคือ
แล้วเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ตัวเองไหม
ไม่
ไม่เหรอ
จริงๆคือแจมไม่รู้หรอกว่าฟิล์มไป
ผมไม่รู้พี่ ผมไม่รู้ครับ เพราะว่าพี่ฟิล์มเขาบอกว่าเขาทำงาน
ใช่เพราะฟิล์มบอก
พี่ต่ายผมก็ไม่รู้ เขาก็บอกทีมงานก็บอกว่าพี่ต่ายติดคิว
เออ
ผมก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับงั้นลุยเดี่ยวไปเลยลุยกับแฟนคลับอย่างเดียวเลย แล้วก็นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกพี่ฟิล์มเขาก็ยกเซอร์ไพรส์ของแฟนคลับมาให้ผมอีก ตอนนั้นแหละน้ำตาแตกเลย
แสดงว่าพี่ฟิล์มทำเนียนมาก
โอ้โห
ผม
ไม่รู้จริง
ทำงานเป็นขบวนการครับ
เพราะว่าสัมภาษณ์รอบล่าสุดพี่ฟิล์มบอกว่าไม่ไปติดงานไม่มี
ใช่ครับ
ๆครับ
พิรุธด้วย
ใช่ครับขบวนการช่องวันสามสิบเอ็ดเราร่วมกันทำงานเป็นทีมครับทั้งทั้งช่องครับยกเว้นคนเดียวที่ไม่รู้ครับก็คือรัชตะ
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
แต่พอพอเขาแอะมาทีนึง
อ่ะฮะ ก็แอบมาทีนึงก็รู้เลยครับ เสียงเขาแน่นอน
เออ
มันคือเสียงพี่
แต่ไม่รู้ว่าผมมาไหมเพราะมีแค่เสียงไง
อ๋อตอนแผ่นอีกทีนึง
คือตอนนั้นน่ะมันเดินลงไปบนจากบนเวทีไม่ได้ งั้นผมเดินลงไปหาแล้ว
ผมมาเห็นแล้วว่าเดินเข้าไปอย่างนี้
เออผมหาแสงมันแรง
เออ
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าหลบมุมอยู่
จริงๆเราตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์เขาไหม
ใช่ครับ
เราหลบหลังข้างหลังนานแค่นานแค่ไหนหรือว่าหลบในรถหรือ
ตั้งแต่งานอะ ตั้งแต่งานเริ่มโอ้ย
เออ
sorry จ้ะ
ตั้งแต่งานเริ่ม
ตั้งแต่งานเริ่ม
ตั้งแต่งานเริ่มใช่ก็ก็เข้าไปพร้อมพร้อมๆกับแฟนคลับ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่รู้แฟนคลับนั่งอยู่นั่นเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
เอาเวลาที่ไหนมันรู้
มองไม่เห็นจริงๆ
เออ
มองไม่เห็นจริง
เราก็รู้ไงเราหาทางหนีทีไล่ว่าขึ้นมาไม่เจอแฟนคลับนะอะไรแบบนี้
ๆครับ
แล้วเราก็ถืออะไรเล็กๆน้อยๆไปให้
ใช่ครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแหละแต่จริงๆผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้รับจากแฟนคลับกำลังใจจากแฟนคลับอ่ะ
อ่ามีช่อดอกไม้
โอ้โหมหาศาลมากมีโอกาสได้เห็นแล้วก็ต้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนน้องแล้วก็ทำให้น้องมีวันนี้
ขอบคุณครับพี่
แสดงว่าได้เห็นน้ำตาพี่แจม หรือว่าเราเห็นบ่อยแล้ว
เห็นทุกงานครับ
นักร้องน
เห็นทุกงานครับ
ร้องไห้
ำร้องไห้ครับร้องไห้
เอออ่ะพูดถึง
ครับ
ครับ
อ่ะพูดถึงเอาสุดท้ายแล้วฝากผลงานนิดนึงเรามีอะไรยังไง
ครับพี่ ก็ผลงานของเราแล้วครับ ตอนนี้มีผลงานคู่กันเป็นซีรีส์คู่นะครับ ชื่อว่ารออ่าชื่อเรื่องว่า Law of Attraction นะครับ ก็เร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนนะครับสนุกแน่นอน
ครับ
แล้วก็มีผลงานคู่ของพวกเราอีกเอ่อที่เป็นเออเยอะแยะเนาะ
เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายมีแฟนมีตต่างประเทศก็
เดี๋ยวอัปเดตให้ดู อืม
สามารถซื้อบัตรตามมันไปดูได้นะครับแล้วก็
ครับ
ผลงานอื่นๆทั้งผลงานเดี่ยวของแจมเองก็มีมีแน่ๆครับในปีนี้แล้วก็ผลงานเดี่ยวของผมซึ่งมีถ่ายทำอยู่แล้วก็มีเรื่องที่
ผลงานเดียว
on air อยู่ ก็รักนี้ต้องเจียระไนนะครับก็
on air อยู่ด้วย ครับ
on air ทุกวันพุธพฤหัส
อือฮึ
สองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดก็ นั่นแหละก็วันนี้มีอีกวันนี้ก็มีนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ต้องนึกนึกก่อน
อันพูดถึงแฟนไม่เรื่องที่มาเก๊าใช่ไหมเราซ้อมกันยังหรือว่าเพิ่งได้เจอได้คิววางกันยัง
อ่ามีคิวแล้วครับก็มี
ครับ
plan แล้วมี plan กำลังอยู่ใน
อือฮึ
process ต่างๆ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เจอเจอกันหรือว่าอะไรยังไงกัน
หมายถึงซ้อมใช่ไหมมีมีบ้างแล้วครับมี
ซ้อมเออ
ครับ
บ้างแล้ว
ก็เดี๋ยวไปเจอกัน
ไปเจอกันที่มาเก๊าครับ
ครับผม